ไปอีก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  อีก อีกอีก อีก หักหักหักสุดไว้
ยกล้อเลยคุณ
หักสุดไว้ก่อนหักสุดไว้ หักล้อสุดหักล้อสุด
หัก
ถอยถอย
ล้อมันอยู่เทิงผ้า
อีกหน่อยนึง ได้อยู่ ไป พอ
ล้อรถลอยเลยนะคะ <laughs> ล้อรถลอยเลยค่ะ
เดินหน้าอีกหน่อยนะ เดินหน้าหน่อยนึงนะอันนั้นเขาบอกให้เดี๋ยวนี้มันจุ พอละ พอห้องเราเลย ว่าให้รถตู้ไหนอันนี้ตู้ต่อไป
ล้อลอย
ล้อลอยเลยนะคะ
คนลงแหงลอยสูงไป
<laughs>
ว่าอยู่ที่กาดูโน้น
หมุนล้อหมุนล้อของนะ หมุนล้อเนาะ
แขนล้อมันก็ริ้ว
หมุนล้อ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 ดูหมุนล้อหน้าดูกี่ได้ลูก หมุนเร็วๆเออออกมามาดิคนนั้นบ่เอา
ล้อลอยเลยนะคะ
เหี้ยเนาะ
<laughs>
ไม่แบกก็ไม่มีแดกสิครับ
ไม่แบกแล้วจะแดกอะไร
เดี๋ยวเอามาคนส่งเลยเนาะเอารถสไลด์ เอารถสไลด์ไปเอาปลดสตรีเดี๋ยวค่อยปลด เดี๋ยวค่อยปลดทีเดียวเลยเดี๋ยวเอาแม่แรงแม่ครับ
ปลดสเตย์หลังก่อน
แม่นปลดสตรีหลังก่อน
ใช่ใช่ใช่อัน
ไม่ห้องเขาไม่ได้เอามา
ไปอีก ไป ไป
ตายเนาะ
ไป
ทาแป้งทาแป้งอยู่ไหมพี่
โอ้ยเอ้ยเนาะ
ตอนนี้กำลังเพ่งเล็งกันน่าดูเลยนะคะ
มันนอนอ้วน และนี่ล่ะ สวย
แนวห้องอันทางนี้เป็น
เป็นแต่บลอดแท้
บ่ได้อยู่ ก็สิเรื่องอะรถเขาเบิ่งดูนะรถเขาบ่ได้ธรรมดาเด้
รีโมทอัตโนมัติเขาเจ้าแต่งดี
อ
มาบัดนี้รถคันนี้มารถเรือยาวมาอันถึงเอ้ยรถเรือยาวอันสิมาลงบึงอีกเรือยาวอันอยู่ท้ายรถ
ถ้ารถคันนี้
ต่อกันมาถึงบ้านแล้วนี่มาติดยาหลอดฟาดฝุ่นอาก็ติดนำเขามาลุงเฮียก็ติดกัน เฮาก็ว่าเห็นในทุ่งนาของจะเสื้อล่านี่แหละเป็นหน้าเอาเสาเหล็กเอานี่ล่ะเสาปูนฝังในทุ่งนาเฮาคิดนะ เออต่อจากเสาปูนเป็นเสาเหล็กอันนี้
เสียวนี้
ให้มันสูงซำทุ่งนาเถียงนาสินะ ยิงเอามันจื้อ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  อันนี้ก็ยิงเอาบ่เลือกกอ
ยิ่งเอา
ข้างในก็ใส่แผ่นเรียบอันนี้เอา
แต่ต้นเอาค้อนมาทุบอันน็อตหัวนี่ดูนี่
ออกขวาออกขวาเลยไหน
บอกเอาค้อนมาทุบก่อนล้อมันถือกน็อตไหม เอาค้อนมาก่อนเร็ว
จานต้นเอาค้อนมาทุบน็อต
อันนี้สองหัวอยู่นี่ ด่วน เอาค้อนมาทุบน็อต อยู่ส่วนไอ้หัน อะไรอยู่มุมนั่นแหละ งั้นรอตีนะ เอาความมาทุกคนอาจารย์ต้น
บ้านเขียวแยกออกจากกันแล้วนะคะ
วะ
สองอัน ก็ได้อ่ะ ปล่อยไป เรื่องครับ ปล่อยมันตัดทางออก ไม่ เดี๋ยวข้างไม่ใช่จะสี่รอบ หัวมาด้วย เอาไป ตั้งมาแล้วนั่นไง
เอาสกียังไงก่อน
เฮ้ย ลากมาดิ
หลังคาต่ำครับมันต้องเอาออกมาอีกครับ
ลากยาวไป ต้องไปดึง ต้องดึงกลาง
เสากลางได้ป่ะพี่
เอาแม่แรงลงเอานี่ลงเลย
โอ้เสากลางมันเตรียมให้เดียว
เอาแม่แรงลงแล้วตั้งแล้วตรงมันก็
เนี่ย พี่เดี๋ยวพี่เปลี่ยนขา
แต่นี่มันยาววะ
อ่ะยาว
ยาวโค้งคุณก็กลาง
โค้งไหนโค้ง
อ้อมสองขาแล้วก็กลาง
ไหน
แล้วลง พอพอพอ
เอ๊ะ
ไม่ได้มีแค่นี้ เออพอพอพอ ตำได้ยัง
เดี๋ยว
อีก ตำได้ยัง อีก พอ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  เดี๋ยวห้องเก่ามา
เดี๋ยวไม่ห้องเป็น
เอาห้องเก่าดีกว่า
มืดก็มืด ยุงก็กัด
เอาไปยัง
มืดก็มืด ยุงก็กัด
ไม่เป็นไรโยกไป
โยกสุดๆเลย
ต่อกันเลย
เมื่อตุ่มแห้งแล้ว
ตอนที่เรามาผีเอามาผีเลย
แค่นี้ทวงลงเลย อะไร ตัวนี้มันข้างหลังเนี่ยมันสูงเสมอกันไหมอาจารย์น็อตเอาอีกแค่นึง เป็นพวกเอาแค่เอาสอง เอาแค่นึงได้ยุมันเอียงไว้ให้เป็นอย่าง
เอาเส้นเดียวข้างหลัง
เออเอาแค่เอาสอง เออเดี๋ยวเอาสองเอาแค่นี้ครับแค่นี้
ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
บ้านไปได้
หลังคาเลยนะครับหลังคาเลยเนี่ย เอาไว้ เอาไว้ครับเอาไว้ครับพอดีก่อน
เอาอีกคนนึงครับ มีไหวผมมีไหววะ มันจะดิ้นไหวแม่ไม่ใช่
ไม่ ทำไงนี่เด้
เออเอามา ตีมั้งครับ ตี
ก็
เอาขึ้นแก่ตอนนี้ทำงานละ
แกตัวนี้ตรงกลางก่อน
ตรงกลางก็ได้
กลางก่อนให้เราเดี๋ยวมาขอไว้ เนาะเนี่ย บ่ได้เลยชุดล้อมามือ เปลี่ยนคันชุดล้อเดี๋ยวได้ฟ้าลงแยงได้ทางหลังหัน เขาว่าเขาเอารถเงียบสองคันบ่ได้ยกลง
เออ
ยกข้างหน้ายกข้างหน้า สองคันเพราะมันบ่มีหูเกาะ
อืม
ลงสุดหรือเปล่าอาจารย์เนาะ
ยังค่อยๆเอา
หลังละมือไอ้เขาเจ้าเอ็ดฮะ
ยางต้นลงมา
ก็ชนะ มันทางตรง
ไปไกลแค่อย่างไง หักได้ปะเนี่ย
มาตรงเลย ลง เลยลงเลย เบาเบาเบา นะ ว่ามันได้อยู่พี่ลำยานเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งมีรถมานี่
รอลุ้นนะจ๊ะ
แล้วยัง ลงใจเกียร์ขาดพี่ เอามันลอยแล้วยาเนี่ยมันขึ้นแล้ว
เดินทางปลอดภัยจ้า สู่ประตูอำเภอบึงโขงหลง ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองจ้า พ่อปู่อือลือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ ณ ที่นี้ ซอยปกป้องคุ้มครองให้เด้อจ้าเด้อ ซอยพยุงลูกพยุงหลานให้ไปถึงที่อำเภอบึงโขงหลง ปลอดภัยเด้อจ้าเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เจ้าที่เจ้าทางที่อยู่ ณ สถานนี้ ซอยพยุงให้ลูกให้หลานไปสู่อำเภอบึงโขงหลงให้ปลอดภัยเด้อจ้าเด้อ พ่อปู่แม่ย่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ซอยพยุงเด้อ ซอยลูกซอยหลานเด้อ
ใหญ่อยู่แต่ว่ามันกด